สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพามาชมแปลงสาธิตของทีมที่1นะคะ
ใช่ครับแปลงสาธิตแปลงนี้เราให้ชื่อว่า 900 ใจรักครับนะฮะสำหรับแปลงสาธิตแปลงนี้นะฮะเราตั้งใจที่จะทำแปลงสาธิตเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าว่าถ้ามาซื้อที่ดินที่นี่เนี่ย เราสามารถทำอะไรได้บ้างนอกจากเราจะขุดสระแล้วเราสามารถที่จะ ปลูกพืชผักสวนครัว ทำเป็น ไม้ดอกไม้ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะฮะนอกจากนั้นเรายังสามารถ ปลูกกระท่อมนะฮะปลูกกระท่อมน้อยเพื่อ
สร้างกระท่อมค่ะ
ไว้เป็นพักผ่อน สร้างกระท่อมนะครับสร้างกระท่อม <laughs> ไว้เป็นที่พักผ่อน เป็นที่พักอาศัยนะครับคุณตุ๊ก
ค่ะค่ะ ก็นี่เป็นแปลงสาธิตนะคะ บนเนื้อที่ 130 ตารางวานะคะ แต่ว่าเฟสแรกที่เราจะเปิดขายนี่นะคะ แปลงละ 260 ตารางวานะคะ ถ้าลูกค้าแบ่งที่ดินนะคะ ส่วนหนึ่งสำหรับทำการเกษตรนะคะ และอีกส่วนหนึ่งสำหรับสร้างที่พักอาศัยเนี่ยก็จะเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับที่ดินที่นี่นะคะ โครงการอยู่ที่สวนมะลินะคะเลียบคลอง10 กม.16 นะคะหนองเสือปทุมธานีค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เราจะเปิดขายนี้นะคะ เริ่มต้นที่ตารางวาละ 3,500 บาทถึง 4,400 บาทนะคะ แปลงเริ่มต้นที่ 198 ตารางวานะคะ ถึง 260 ตารางวานะคะ มีทั้งหมด 16 แปลงนะคะสำหรับเฟสแรกที่เราจะเปิดขายนี้นะคะ วันที่ 25 กรกฎาคมนี้ค่ะ เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เริ่มลงทะเบียนนะคะ อย่าลืมมาเจอกับพวกเรานะคะ
อย่าลืมมาเจอพวกเรานะครับ
แล้วพบกันค่ะ
สวัสดีครับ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 